ปรับกล้อง โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดี YouTube สวัสดีชาวไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้ยายต้อยตื่นมาแต่เช้า อากาศก็ออกจะเย็นๆ เด้อค่ะ วันนี้วันศุกร์พี่น้อง เตรียมตัวไปส่งหลาน พอตเตอร์ครับ เร็วๆ ลูก ครับผม ชงกาแฟทุกเช้ากิน ไม่มีอะไรกินกับก็จะกินกับข้าวแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ก็มาคุยกันสัพเพเหระเนาะพี่น้องเนาะ เปิดอ่านข่าวไปก็ไปเจอข่าว ข่าวนางรำ นางรำออนไลน์พี่น้อง นางรำออนไลน์ ยายต้อยใส่ชื่อว่านางรำออนไลน์ ของย่าอาชิ แต่กี้สิมีหลายคน รำเนาะ แต่ก่อนเนี่ย มีย่าอาชิ มีโน่นนี่นั่น มีหลายคนที่เฮาเห็นรำเนาะ มีคุณพิมพ์สายฟ้า บาดนี้ย่าอาชิ บาดนี้ โดนเด้บาดนี้ โดนข้อหาหยังวะติ <laughs> อยากหัว พี่น้อง ข้อหาฟอกเงิน จากนางรำเฒ่าๆ น่ะแหม งึดหลายไปเว้าให้เขาเจ้าเนาะ แม่นบ่พี่น้อง เอ้า ข้อยละหมดคำเว้า ยายละหมดคำสิเว้า พี่น้องเอ้ย นางรำ เอ้า บัดอันซุมซื้อช็อปออนลงออนไลน์ ผิดบ่ สร้างหาเว้าหาว่า อันนี้อย่าหาว่านะคะ อย่าหาเว้า อย่าหาทำ เงือดหัวสิแตก เขาโอนเงินมาให้ อ้าว เขาถืกเลข 400 4,000 5,000 เขาสิบินมาแก้ได้ติ ผู้ใดก็ได้ อยู่ต่างจังหวัดน่ะ หาเว้าหาว่าเนาะ คุณอาจเฮานี่ก็ได้เนาะ คุณขา คุณขา ก่อนสิเฮ็ดหยังก็เบิ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ สงสารชาวบ้านตาดำๆ แหน่ พอเพิ่นได้มีค่าหมากค่าพลูแม่นบ่พี่น้อง ได้ปาน คันว่าฟอกได้จักคุณย่าอาชิ อ้าว รำโน่นนี่นั่นได้เงินจัก 10 ล้านไปจั่งซี้นะ ค่อยว่าเขา ค่อยว่าลาว ย่าอาชิก็ได้ อันนี้ลาวก็รำต้องน้อย ต้องน้อย ต้องน้อยอยู่ ยายต้อยก็พอได้รำตามเด้ คันผู้ใดไปเปิดเพลงฟัง ยายต้อยมักเสียงเพลง ยายต้อยรำอยู่บ้านเลยค่ะพี่น้อง เอา อยู่พะยามาหาเพิ่นฟอกว่าฟอกเงิน เอ้า คันซั้นค้าขายออนไลน์ ขายตำบักหุ่ง ขายเสื้อผ้า ขายรองเท้า ขายซุสิ่งซุอย่างในช่องน่ะ บ่เห็นบ่ อันนี้ชาวบ้าน บัดนั้นว่าชาวบ้าน บัดเขาไปขายยาบ้าเนาะ พันว่าเขา อันนี้เขาเฮ็ดบริสุทธิ์เนี่ย เขาลำฟ้อนอยู่นี่ บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเด้อพี่น้อง เอาหยาดเหงื่อเด้ เขาแลกเงินน่ะ เพิ่นน่ะ นางรำเฮาแต่ละคนน่ะ มีแต่คนสวยๆ มีแต่ผู้งามๆ เด้อพี่น้อง อย่างคุณพิมพ์มื้อนี้ บ่แม่นคุณพิมรี่พายเด้ค่ะ <laughs> คุณพิมพ์สายฟ้าเฮาน่ะ อยู่สกลน่ะ เบิ่งลาวตลอด ว่าแต่ลาวลำ ยายต้อยเปิดลำนำลาวโลดเด้อพี่น้อง เงิดเงิดหลาย โอ้ อยากหัวหลายมื้อนี้ เลยเกิดเป็นประเด็นขำขึ้นมาซะเถาะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ผิด บาดนั้นว่า ช่วยประชาชนให้มีรายได้ ผู้ใดก็ได้นโยบายรัฐบาลเนาะ แม่นบ่ บาดนี้เบิ่งเด้อ เข้าไปเบิ่งลาวแหน่เด้อ ผู้ใดก็ได้ ลาวมาสร้างมาเว้าแต่คุณอัดเฮานี่ คุณอัดที่รักขา อย่ามาหาทำนะคะ ฟอกเงินพะนะ พะนะ พะนะ ปานย่าที่เอาเงินได้ค่าฟ้อนมานี่ไปซื้ออิหยังก็เขาเอิ้นน่ะ ซื้อเบนซ์ ซื้อคฤหาสน์ ซื้อวังไปจั่งซั้นน่ะ ซื้อบ้านหลังใหญ่ๆ ไปจั่งซั้น มีคนโอนมาให้ โอ้ย แต่สิขี่รถไปเอา ลาวยังบ่ได้ค่าน้ำมันลาวอยู่ บางลางเทื่อไปเอาเงินก็ได้ ก็บ่ลีโตนลาว โอ้ย ข้อยเงิด ข้อยเงิดหลายพี่น้อง เว้ามาแล้วข้อยอยากหัว สร้างหาเว้าหาว่า อย่าหาทำเด้อค่ะพี่น้อง แหกกันแหน่เด้อค่ะ แหกไปเบิ่งแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ไปเร็วๆ ค่ะ คุณหลาน โอ้ย คุณอัด คุณอัดค่ะ คุณอัดผู้น่ารัก คุณอัดคนรูปหล่อ จะทำอะไรก็ให้มัน ทำอะไรให้มันหล่อๆ คือจั่งเจ้าของเนี่ยเด้อค่ะ เจ้าก็ได้เนาะ ฟอกเงินพะนา โอ้ย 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 พอชาวบ้านได้มีอยู่มีกินแหน่เนี่ย อันนี้คันผู้ใดอยู่บ้านกกอกนี่ก็เป็นความผิดอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในกระแสพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ผิดเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าไปหาตีลูกตีเต้าเด้อ สูนมาก็ได้สิออกสื่อเด้ มันบ่ดีเด้ ทำลายร่างกายอีกล่ะ ผู้ใดก็ได้ อย่าหาทำเด้อ ชาวบ้านเฮาก็ได้ ตอนนี้ชาวบ้านเฮานี่ ตกเป็นเป้าสายตาเด้พี่น้อง มันหลายเหลือเกินกล้องนี่ <laughs> บ่อึดบ่อยาก ย่างไปไสก็สิผิดต่อสาธารณชนเด้อพี่น้องเฮา อย่าไปหาทำเด้อ นักกล้องนักถ่ายรูป โอ้ มันหลาย จะสิให้เว้าเถาะ ยายต้อยละเงิดหลาย เว้ามาละอยากหัว นั่งไปนั่งมาก็บ่เห็นหัวเจ้าของแล้วบัดนี้ โอ้ย อิหยังดอก ยายอันนี้ เอา แหงนขึ้นเทิงฟ้าพุ้นละพี่น้องบัดนี้ อยากหัวเจ้าของหลาย ตื่นขึ้นมาหาเว้าหาว่ากันเนาะ นางรำฟอกเงิน โอ้ย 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 สิไปยืมเงินย่าอชิก่อนซั่นนะ ลาวคงมีหลายแล้วล่ะป่านนี้ ฟอกได้มาเท่าใดบุนี่ ไปหาให้ยัดข้อหาลาว <laughs> เห็นแต่ลาวไห้ย่อยอยู่ อิหยังก็ได้ มาเบิ่งมื้อนี้แต่เช้าบัดนี้ เบิ่งแต่เช้ามื้อนี้ลุงพลลาวก็ไป ลุงพลลาวไปเฮ็ดหยัง ลุงพลลาวไปซอยอันบรรดาแม่ค้าร้านขายของลาวนี่แหมพี่น้อง ยกกระท่อม ยกแผง ผู้ใดบ่เห็นก็เข้าไปเบิ่งแหน่เด้อจ้า เพิ่นก็ซอยกัน เพิ่นก็ฮักกัน คิดเบิ่งแหน่ เขาเจ้ากลมเกลียวกันดีคือหยังนี่ เงือดหลาย เว้าไปทั่ว นางรำฟอกเงิน <laughs> ข้อยละเงือดหลาย ข้อยละเงือด ข้อยละงอ หาเว้าหาว่า อย่าหาทำเด้อ สิเว้าหยังให้ไผก็ได้ เอื้อยต้อยกินกาแฟแล้วรู้สึกว่าสิยังสะลึมสะลืออยู่ ยังบ่ทันได้ตื่นอยู่ กินไปแล้วหลายแก้ว แก้วหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ย จักอิหยังดอก กินแล้วก็ยังบ่ทันได้สดชื่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เอา เข้าประเด็น เข้าประเด็น ชาวบ้านกกอกอีก ชาวบ้านกกอกนะพี่น้อง ย่าอาชิ ชาวบ้านหลายคนเด้ เพิ่นพอได้ค่าข้าวต้มขนมเนาะ มื้อละ 100 200 มันบ่แม่นเงินอิหยังมากมายดอกพี่น้อง ก็พอให้เขาเจ้าได้อยู่ได้กินได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเขาเจ้าเนาะ พอได้ค่าหมากค่าพลู พอได้ค่าหยังวะติ พอได้ค่าไฟ พอได้ค่าซื้อเน็ตมาเติมนี่ล่ะ แต่ละคนเฮานี่ ให้เพิ่นซะ อย่ามาหาเว้าอิหยังก็อย่ามาหาจ้องจับผิดหลาย มันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ ให้เขา หมู่เจ้าก็อย่าสู่ไปซอกไปแซก เอามาเฮ็ดหลายข่าวก็ได้ ให้เขาเจ้าได้อยู่เมาะๆแมะๆแหน่ หรือว่าเขาเจ้าบ่อยู่เมาะแมะ หมู่เจ้าก็อยู่เมาะๆแมะๆแหน่ เห็นหยังพอเป็นตาผ่านก็ผ่านไปแหน่ ให้ใจกันสัก 30 เปอร์เซ็นต์นี่ มันก็จะดีนะพี่น้อง มันก็สิบ่ซีเรียส บ่หงุดหงิด บ่แม่นย่างสวนกัน ยิงแข้วใส่กัน แขก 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 อ้าว ช่องอีห่านั่นมาแล้ว เอาช่องบักอันนี้มาแล้ว หลบกัน โอ้ย ข้อยเห็นตั้งแต่หลบอันรถหลบลา อันนี้มาหลบกล้องแหมแต่ละคน แต่กี้เห็นกล้องนี่ยิ้ม แอ๊ะ แอ๊ะ ใส่กล้องแม่นบ่พี่น้อง ซุมื้อนี้เห็นกล้อง ผ้าปกหัวไปแล้ว กล้องผู้ใดวะ กล้องผู้ใดวะ กูสิมาลำนี่ กูสิปลอดภัยบ่วะ มันสิว่ากูบ่วะ อ้าว ห่าแดกดากคน คันไปลำ ไอ้ตะเว็นเพิ่นก็ฮ้อน คันพอเพิ่นมาลำกลาง อันค่ำแหน่ เอ้า ก็ว่า ก็สิมาถ่ายได้บัดนี้ว่า เอ้า ผู้นั้นผู้นี้ระวังเด้อ ผู้ใดมานี่ ยายนั่นยายนี่ ต่อไปนี่พวกเจ้าใส่หมวกกันน็อกให้หมดเลยเด้อพี่น้อง มาลำเลย เขาค่อยสิบ่ได้เห็นหน้าค่าตาเฮา สิได้ปลอมโตลำเด้นี่พี่น้อง <laughs> เอา ฝากไว้แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ตามยายต้อยว่านั่นล่ะ อิหยังก็อย่าตึงหลาย ตึงหลายมันขาดเด้พี่น้อง ชาวบ้านเขาก็หงุดหงิดเด้ เขาไปทำข่าวทำคราวในหมู่บ้านเขาเจ้า แล้วหาแต่เรื่องมาเว้ามาว่าให้เขาเจ้า เอา ผู้เบิ่งก็ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่งอยู่หั่นล่ะ ส่องเบิ่งแล้วส่องไปส่องมาแล้วหาเรื่องมาใส่เขาเจ้าเนาะ จั่งย่าอาชีมื้อนี้ก็ฝากไว้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ให้ลาวได้ลำค่าหมากค่าพลูลาวแหน่เด้อ ผู้เฒ่าบ้านๆ เฮา โอ้ย ข่อยละงึดข่อยละง้อหลาย ฝากไว้นะคะ รัก FC ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายต้อยนะคะ สวัสดีค่ะ YouTube สวัสดีชาวไทยทั่วโลกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ